เราไปช่วยที่ไหนดีมีนะตรงนี้ contact ไว้แล้วเนาะให้กดกันเลย
มีเยอะเลย ตัวเองมันมีอะไรบ้างนะที่เราช่วยกันคิดอ่ะ
และมีน้ำมันอีก 8 ชนิดจ้ะ ซึ่งเป็นน้ำมันที่มีประโยชน์มากเลยนะครับน้ำมันงาขี้ม่อน
อืม ใช่
น้ำมันงาดำน้ำมัน
อืม
ดาวอินคานะครับ น้ำมันกระเทียมนะครับ MCT oil นะครับ flaxseed oil น้ำมันรำข้าว ซึ่งจริงๆอ่ะพลูคาวที่สกัดมาเขาต้องมีตัวทำละลายเป็นน้ำมัน
ค่ะ
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาใช้น้ำมันแบบเกรดโรงงานอ่ะเป็นตัวทำละลาย
ว้าย เออ
แต่เราจะไปใช้ทำไมอ่ะ
ค่ะ
ในเมื่อเรายังมีพื้นที่ใน softgel อยู่เราก็ใช้น้ำมันที่มีประโยชน์มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระอีก
โอ้โห
8 ตัว
ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรคะทั้งหมด
รวมเป็น 9 D9 ครับ ของดีๆ 9 อย่าง Inno ก็คือ Innovation Oil ก็คือน้ำมัน
D9 Inno Oil
<laughs> มาแล้วบริตนี่
ค่ะ ขายค่ะขายเลยมึงอะ
ขายเลย D9 Inno Oil
ค่ะ
เป็นการร่วมเอางานวิจัยนะครับ จากสวทชนะครับ
อ๋อ
มาทำเดี๋ยวจะมีการเซ็นสัญญาเปิดตัวกัน
ค่ะ อันนี้คือให้ทุกคนมาเห็นในไลฟ์